สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการถอดรหัสการเมืองนะคะ อยู่กับดิฉันหมิวอุบลรัตน์เถาน้อยค่ะ พบกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมพร้อมกับประเด็นการเมืองร้อนๆ ยุบสภาแล้วค่ะ มาไวกว่ากำหนดนิดหน่อย แต่รับรองว่ามันจะไม่กระทบกับเรื่องสำคัญอย่างประเด็นเรื่องของการสู้รบระหว่างไทยและกัมพูชา ทันทีที่นายกอนุทินประกาศกร้าวยุบสภานะคะ เสียงในสังคมก็แตกออกเป็น2ปีก ปีกหนึ่งก็มองว่าโอ้โหนายกเล่นเกมการเมืองหรือเปล่า คุณอนุทินเล่นเกมการเมืองหรือเปล่า หนีปัญหาหรือเปล่า เอาแล้วยุบสภาแบบนี้ สงครามไทยกัมพูชาจบไหม จะเกิดอะไรขึ้น อีกปีกหนึ่งก็มองว่า คนที่เล่นเกมการเมืองเนี่ยเป็นคุณอนุทิน หรือว่าจริงๆเป็นพรรคประชาชนกันแน่ เมื่อฝ่ายค้านจะใช้เสียงข้างมาก มาบีบรัฐบาลเสียงข้างน้อย ไม่ต้องแปลกใจทำไมนายกยุบสภาอยู่ก็บ้าแล้วค่ะนี่เป็นท่าทีที่นายกเคยพูดเอาไว้นานมากแล้วนะคะว่าต่อให้รัฐบาลอภิปรายชี้แจงดีแค่ไหน ฝ่ายค้านซึ่งเป็นเสียงข้างมาก ก็ชนะโหวตในสภาอยู่ดี คุยกันไม่ลงตัวก็ยุบสภา คืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจค่ะ และตอนนี้คุณอนุทินก็ประกาศกร้าวยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนคำถามคือ ยุบสภาแล้ว ยังไงต่อ การสู้รบระหว่างไทยและกัมพูชายังเดินต่อไปได้หรือไม่ เอาให้ชัดวันนี้ค่อยๆถอดรหัสไปพร้อมๆกัน ยุบสภาไม่มีผล กองทัพเดินหน้าสู้กัมพูชาจนกว่าจะสิ้นความเป็นภัยคุกคาม ทำลายให้สิ้นสภาพสนธิกำลังน้ำฟ้าฝั่ง เมื่อเราต้องสู้กับประเทศที่ไม่อยากจะใช้คำว่าประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะคะ ประเทศข้างบ้านแล้วกัน เราต้องสู้กับประเทศข้างบ้านที่รบแบบกองโจร รบแบบไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษ การสนธิกำลังกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศตำรวจกชดแนวหน้าแนวหลังการทูตเชิงรุกทั้งหมดนี้คือองคาพยพที่ยังเดินหน้าต่อไปได้ค่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆถอดรหัสให้ดูว่าการสู้รบระหว่างไทยและกัมพูชามันจะยังไงต่อไปแล้วมันจะจบยังไงคะ การเมืองจะทำให้ทุกอย่างกลายเป็นสุญญากาศหรือไม่ ทีนี้เราค่อยๆไล่เลียงดูก่อนว่าปัจจุบันในกองทัพเราเนี่ยเดินไปข้างหน้ายังไงบ้าง ที่ผ่านมาเราอาจจะเจอวาทกรรมด้อยค่าว่ากองทัพทำได้แค่ปฏิบัติการ A4 ใช่ไหมคะ แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ A4 แล้วค่ะถ้าเป็น A4 ก็คงจะเป็น A4 หลายภาษานะคะเดี๋ยวให้ไปดูวิวัฒนาการการแถลงข่าวกองทัพทุกวันนี้เป็นยังไงรู้ไหมคะมีแถลงการเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษไม่พอนะคะ
การกองทัพภาคที่ 2
ภาษาจีน
ขอชี้แจงให้ประชาชนได้ทราบถึงสถานการณ์ด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
ภาษาฝรั่งเศสอย่างอันนี้เวลาแถลงข่าวกองทัพภาคที่2 เนี่ยเขาก็จะมาแถลงข่าว
เวลา 9 นาฬิกาดังนี้ในห้วงตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นมา
หรือกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเขาจะมีการแถลงข่าวทุกวันนะคะสรุปให้ฟังว่า ในแต่ละวันในการสู้รบเนี่ยมันไปถึงไหนอย่างอันนี้เป็นการแถลงข่าวภาคภาษาไทย
ในช่วงหัวค่ำสถานการณ์ในทุกพื้นที่ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่ปรากฏเหตุผิดปกติ ต่อมาในเวลา 22 นาฬิกา 42 นาทีได้เกิดเหตุปะทะขึ้น โดยฝ่ายฐานกัมพูชาได้ใช้อาวุธ
นะคะ นอกจากการแถลงข่าวภาษาไทยแล้วภาษาอังกฤษก็มีด้วย
Good evening, everyone. Fighting continue around the Thai-Cambodian border. Cambodian forces have used supporting fire into Thai territory at several key points, creating risk for our troops and local civilians. In response, Second Army Area has ordered our artillery to strike enemy firing positions
ภาษา ไทยกับภาษาอังกฤษธรรมดาไปค่ะภาษาจีนต้องเข้าค่ะ
strictly in self-defense.
泰国陆军第二军区关于泰柬边境安全情势的政治声明。泰国陆军第二军区现就泰柬边境
ไทย
近期安全态势。
จีนอังกฤษ ฝรั่งเศสก็มีนะคะ
Bonjour à tous. Depuis 17h le 10 décembre, la situation le long de la frontière entre la Thaïlande et le Cambodge est restée calme
กองทัพ ไทยนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะมาครบทุกภาษาค่ะนี่เป็นการเปิดแนวรบ
jusqu'à 22h42 lorsque les forces cambodgiennes
กับประเทศข้างบ้านที่มัน
ont ouvert le feu
ไร้มนุษยธรรมโกหกหน้าตายว่า
sur
เตือนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพ
กัมพูชาไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน ทั้ง ที่ข้อเท็จจริงคือกัมพูชาเป็น
Good evening, everyone.
ฝ่ายรุกรานอธิปไตย
Fighting continue around the Thai-Cambodian border.
ของประเทศไทย
Cambodian
กองทัพเดินหน้าสู้ทุกแนวรบ
Depuis 17h
กองทัพภาคที่ 2กองทัพภาคที่
le 10 décembre,
1 กองกำลัง
la situation le long de la frontière
ป้องกันตนเองจังหวัดจันทบุรีและ จังหวัดตราด
entre la Thaïlande et le Cambodge
สู้ทุกแนวรบ
est restée calme
ส่วนที่กำลังน้ำฟ้าฝั่งน้ำคือกองทัพอากาศ
jusqu'à 22h42 lorsque les
โจมตีแบบ Air to Ground จากอากาศสู่พื้นดินทิ้งไข่พูดให้ดูดิทิ้งไข่ ไข่ดกเหลือเกินกองทัพอากาศไทย ฟ้าฝั่งฝั่งก็คือกองทัพบก เปิดแนวรบทุกมิติ ในการเข้าไปยึดคืนที่ราบ ส่วนน้ำกองทัพเรือมาแล้วค่ะส่วนที่กำลังมีการใช้เรือหลวงเข้ามายิงอาวุธโจมตีนาวิกโยธินยกพลขึ้นบกยิงโจมตีปืนใหญ่สู้กันแบบ ครบองค์ประกอบส่วนที่กำลังกันอย่างเต็มที่เพราะเรากำลังต่อต้านกับภัยคุกคามที่เปิดแนวรบแบบกองโจรด้านการทูตไปดูด้านการทูตกันบ้างคือรัฐมนตรีต่างประเทศไทยมันต้องแบบนี้จริงๆนะคะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยนี่เป็นลีลาของท่านทูตศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วในการไปทวงคืนศักดิ์ศรีของประเทศไทยในเวทีโลกค่ะและล่าสุดหลังจากที่มีการปะทะกันคุณศรีหศักดิ์ก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศหลายสำนักยกตัวอย่างเช่นอัลจาซีรา นักข่าวต่างประเทศก็มีการสัมภาษณ์คุณศรีหศักดิ์ในลักษณะประมาณ ว่า
Of the size of Thailand's.
มันจะเจรจากันได้ไหมทำไมไม่ใช้ความ
Is a lot of this is down to these Hindu temples, this cluster of Hindu temples
อดทนอด กลั้นต่อแรงยั่วยุ คุณศรีหศักดิ์บอกเลยนะคะว่า
in Cambodia, which
ประเทศไทยเรา พร้อมที่จะใช้พื้นที่การทูตอยู่ตลอดอยู่แล้วถ้ามันมีพื้นที่ให้เจรจา
in the 1907 Union. But also,
แต่ต้องขอโทษจริงๆที่ต้องบอกว่าปัจจุบันมันไม่เหลือพื้นที่การทูตให้เจรจาค่ะ
avoid those temples and the territory around them.
To Cambodia. Foreign Minister, the Cambodians are a smaller nation militarily. They're a fraction of the size of Thailand's. Now, the thing is, a lot of this is down to these Hindu temples, this cluster of Hindu temples in Cambodia, which rely in a 1907 colonial match that you reject. And also, the International Court of Justice in 1962 awarded those temples and the territory around them to Cambodia. Why can't you accept that?
Mm-hmm. Well, why can't the Cambodians accept the fact that the temples
หลัง ไป นี่คือท่านทูตศรีหศักดิ์ค่ะกลไกการทูตจะทำงานถ้าสถานการณ์เปิดพื้นที่ให้การทูตแต่ต้องขอโทษที่ต้องบอกว่า ตอนนี้เราไม่มีพื้นที่แบบนั้น ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วแล้วไม่ได้ให้สัมภาษณ์แค่อัลจาซีราเท่านั้นนะคะเดี๋ยวไปดูแบนเนอร์นี้ คุณศรีหศักดิ์ให้สัมภาษณ์สื่อใหญ่หลายสำนักทั่วโลกค่ะ การทูตเชิงรุก6สื่อโลกในวันเดียวตอกย้ำไทยไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มไทยปกป้องอธิปไตยตามสิทธิ์นี่เป็นแบนเนอร์จาก The Newsroom เขาก็ไปรวบรวมมาให้สัมภาษณ์ CNN Al Jazeera BBC Reuters The New York Times การทูตเชิงรุก 6 สื่อโลก ในวันเดียว นี่คือการเปิดแนวรบทุกมิติ เพราะเรากำลังสู้กับประเทศข้างบ้านที่รบกับเราแบบกองโจรค่ะ ทำไมจึงบอกว่ากัมพูชารบแบบกองโจรคะนี่คือพฤติกรรมคร่าวๆที่ประมวลมาให้ดูว่าความชั่วร้ายของ ผู้นำฝั่งกัมพูชา ทำได้ยังไง ยกตัวอย่างเช่น เอาทหารไปอยู่ในพื้นที่โบราณสถานแต่บิดข่าวว่าประเทศไทยส่งเครื่องบิน F-16 ไปถล่มปราสาทตาควายโกหก พยายามเอาภาพนี้ที่เห็นอยู่หน้าจอแล้วตีข่าวไปทั่วโลกว่าสิ่งที่ไทยทำขัดต่ออนุสัญญาออตตาวาทำลายโบราณสถานแบบนี้ประเทศไทยมันไร้อารยะแต่สิ่งที่กัมพูชาไม่ได้พูดคือสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอค่ะ ฮัลโหล โบราณสถานกี่โมงคะ การสู้รบกันครั้งที่แล้วเนี่ย ในพื้นที่ปราสาทตาควายเนี่ย กัมพูชายึดเนิน350เป็นจุดสูงคมได้ ซึ่งแน่นอนว่า กัมพูชาอยู่ในจุดที่มีความได้เปรียบประเทศไทยเนี่ยเสียเปรียบในเชิงสมรภูมิแต่ความเลวร้ายของกัมพูชาคือวางทุ่นระเบิดล้อมรอบตัวปราสาทเอาไว้ เราส่งเครื่องบิน F-16 ไปทิ้งระเบิด โซเชียลบอกว่าทำไมเราไม่โจมตีไปที่เนิน350ไม่ทิ้งระเบิดใส่ปราสาทเพราะเราคิดไงคะว่านั่นคือโบราณสถานและการทิ้งระเบิดจากเครื่องบิน F-16 ลงสู่พื้นดินจะกระทบกับ ทหารบกที่อยู่ฝ่ายไทย เพราะเราคิดไงคะเราจึงไปทิ้งในจุดที่เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงและการรบกันครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันกองทัพบกส่งโดรน เป็นโดรนติดระเบิดไปโจมตีกระเช้าฝั่งกัมพูชาที่ส่งกำลังบำรุงขึ้นมาที่เนิน ส่วนฝ่ายกัมพูชาชั่วร้ายค่ะยิงจรวด BM21 ถล่มเข้ามาในพื้นที่ปราสาทตาควายทั้งที่คุณก็รู้ว่าทหารของคุณอยู่ในปราสาท นี่คือการรบแบบกองโจรไหมคะและนี่คือสิ่งที่กัมพูชา ไม่ได้สื่อสารออกไปค่ะ ถัดมา ปราสาทพระวิหารมรดกโลก กัมพูชาได้คืนกลับไปเราก็ยอมรับคำตัดสินของศาลโลก กองทัพเราโจมตีไปที่เครนซึ่งกัมพูชาเอาไปตั้งไว้บนเขาพระวิหาร และเครนนี้ มันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวค่ะมันคือจุดที่กัมพูชาใช้ในการสังเกตและ สอดส่องความเคลื่อนไหวฝ่ายไทยเพื่อส่งโดรนทิ้งระเบิดมาโจมตีเพื่อยิง BM21 มาถล่มฝ่ายไทย และนี่ พื้นที่ปราสาทเขาพระวิหารน่าตกใจไหมคะ ทุกคนคะ โบราณสถานกี่โมงคะ ที่ตั้งปืนมันเป็นจุดสูงข่มไง ที่ตั้งเสาสัญญาณที่ตั้งปืนใหญ่ ที่มั่นแข็งแรงเป็นโพรงถ้ำ Hello นี่คือสิ่งที่กัมพูชาไม่ได้พูดค่ะ เครนเมื่อกี้มันควรจะถูกทำลายแล้วถูกไหมคะ เพราะแม้จะอ้างอนุสัญญาออตตาวาแต่มันมีข้อยกเว้นเอาไว้ว่า ถ้าเป็นการป้องกันตนเอง เราทำได้ นี่คือความชั่วร้ายของกัมพูชา ไปดูถัดไป โจรมันรบกันยังไง ทหารไทยเวลารบเนี่ยเขาใช้ทหารรบเนาะ แต่สิ่งที่กัมพูชาทำใช้ทหารแต่เอาอาวุธไปตั้งในเขตพลเรือน นี่คือภาพของ การโจมตีจากฝั่งกัมพูชา ที่ เอาอาวุธ ไปตั้งอยู่ตามบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน นักรบเขาทำกันแบบนี้ไหมคะ เห็นหลังคาบ้านคนใช่ไหมคะ แปลว่าอะไรคะแนวหน้ากี่โมง คุณเอาอาวุธหนักไปตั้งในเขตพลเรือนแล้วนี่ยังไม่นับบางพื้นที่ทหารเรายึดได้แล้วเข้าไปตรวจ เจอว่าในบ้านที่เป็นบ้านของพลเรือนเนี่ย เต็มไปด้วยอาวุธ เต็มไปด้วยปืนเต็มไปด้วยกระสุน แล้วความที่กัมพูชาขยันถ่ายคลิปบางคลิปเปิดเผยให้เห็นเลยว่า คนที่บรรจุกระสุนทำมือเนี่ยเป็นผู้หญิงและเด็ก ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่เรารวบรวมมาให้ดูอันเนี้ยไปยิงอาวุธอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะต้นคลิปบ้านคน บ้านคนค่ะ กองทัพกี่โมงคะ พื้นที่โล่งกี่โมงคะ แนวหน้ากี่โมงคะ และเมื่อเราโต้กลับก็จะเอาไปขยายผลว่าโอ้โหประเทศไทยโจมตีเขตบ้านเรือนเขตพลเรือนประเทศไทยนี่ใจร้าย ทางกองทัพยืนยันนะคะ การโจมตีจากฝั่งเราเป็นการโจมตีแบบล็อกเป้า ฝั่งกองทัพอากาศพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยโฆษกกองทัพอากาศยืนยันชัดเจนค่ะ ทุกเป้าหมายที่เราโจมตีมันผ่านการวิเคราะห์มาแล้วว่า มันคือพื้นที่ด้านการทหารส่วนที่เห็นอยู่หน้าจอ คาสิโน โจมตีว่าเราส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดใส่คาสิโนทำไมเรายิงปืนใหญ่ใส่คาสิโนแต่ไม่ได้พูดว่า คาสิโนที่บอกเนี่ย มันคือคลังอาวุธนี่คืออาการคาสิโนในพื้นที่กองทัพภาคที่1กองทัพอากาศส่ง F-16 ขึ้นบินในช่วงเวลากลางคืนอย่างที่ย้ำว่า24 ชั่วโมงตลอด 7 วัน all day all night กลางวันกลางคืนส่งไปทิ้งระเบิดใส่อาคารคาสิโนที่เป็นคลังอาวุธหลังจากที่เราตรวจสอบพบว่า กัมพูชามีการใช้อาคารเหล่านี้ เป็นจุดซุ่มยิงของสไนเปอร์ มีทั้งพลซุ่มยิง มีทั้งจรวดนำวิถี มีทั้งกระสุนมีทั้งปืนใหญ่ นี่คือคลังอาวุธย้ำอีกครั้งเวลาที่เอาไปประโคมข่าวอุ้ยทำไมเราโจมตีคาสิโนประเทศไทยมันใจร้าย ต้องบอกด้วยค่ะ คาสิโนที่ว่าเป็นอาวุธและย้ำอีกครั้งไปดูคำพูดของท่านโฆษกกองทัพอากาศท่านย้ำชัดว่าทุกเป้าหมายมันถูกวิเคราะห์เอาไว้แล้วค่ะ ทุกเป้าหมายที่กองทัพโจมตี ถูกวิเคราะห์เอาไว้แล้วว่ามันคือเป้าหมายทางการทหาร และเราจะทำให้กระทบกับประชาชนน้อยที่สุดการทำลายเป้าหมายดังกล่าวเป็นการลดทอนขีดความสามารถของข้าศึกคืออาวุธหลักที่กัมพูชาใช้เนี่ยก็จะมีปืนใหญ่ใช่ไหมคะมีจรวด BM-21 เป็นอาวุธที่ไม่นำวิถี สาดยิงมั่วจึงมาตกในเขตพลเรือนของบ้านเรา ล่าสุดมาตกที่โรงพยาบาลคุณหมออพยพคนไข้เข้าหลุมหลบภัย นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นนักสิทธิ์ ออกมาหรือยังคะ ออกมาเรียกร้องหรือว่าประนามกัมพูชานักการเมืองโลกสวยประนามไปที่กัมพูชาบ้างไหมคะ มันยิงจรวดมาลงบ้านเรือนประชาชนยิงจรวดมาลงโรงพยาบาลประนามกัมพูชาบ้างหรือยังคะตัดภาพมาที่ฝ่ายไทยอาวุธที่เราใช้เป็นอาวุธนำวิถีคือคำว่าอาวุธนำวิถีคือ ทุกเป้าหมายถูกวิเคราะห์แล้ว ว่า มันเป็นพื้นที่ด้านการรบ ถ้าเราไปโจมตีวัดแปลว่าวัดนั้นคือวัดที่ถูกใช้เป็นคลังอาวุธ ถ้าเราไปโจมตีคาสิโนมันคือคาสิโนที่เต็มไปด้วยอาวุธ ถ้า เราโจมตีไปที่พื้นที่ที่ดูเหมือนกับว่าเป็นบ้านเรือนประชาชน มันไม่มีคนอยู่แล้วค่ะ แต่มันถูกใช้เป็นคลังอาวุธ นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น และฝ่ายเราคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วเดินหน้าให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศทำหนังสือประณามทำหนังสือประท้วงส่งเรื่องไปที่นานาชาติให้รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร ให้รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ดิฉันสัมภาษณ์โฆษกกองทัพเรือให้ข้อมูลเหมือนกับโฆษกกองทัพอากาศให้ข้อมูลเหมือนกันเลยว่า ทุกพื้นที่ที่เราบุกไปทำลายคือการลดทอนขีดความสามารถของข้าศึก กัมพูชาพฤติกรรมคือเข้ามาขุดคูเลตเติมกำลังเติมอาวุธหนักเพราะฉะนั้นเรามีความชอบธรรมที่จะใช้สิทธิ์ในการทำลายก่อนที่กัมพูชาจะเปิดฉากยิงและพูดถึงอาวุธล่าสุดกองบัญชาการกองทัพไทยตรวจพบว่ากัมพูชามีการเคลื่อนย้ายจรวด PSL-03 ซึ่งเป็นอาวุธร้ายแรงที่ยิงได้ไกลถึง130 กิโลเมตรเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวจะกลับมาคลี่ให้ดูเลยว่า ถ้ากัมพูชายิงจรวด PSL-03 มันจะเกิดอะไรขึ้น และอาวุธตัวนี้ เราติดตามข่าวเราต้องรู้อะไรบ้างถ้าเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเราต้องเตรียมพร้อมในการรับมือยังไงครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
Top News ของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 นะครับ โอกาสนี้จึงอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ ในบ้านหลังนี้ของเรา สมัครเป็นสมาชิก Top Fan Top Member เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุน Top News แล้วจะได้รับน้ำจิตน้ำใจเล็กๆ น้อยๆจากลูกหลานชาว Top News ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการต่างๆ แล้วที่พิเศษ เราจะมีของรางวัลจับฉลาก มีทั้งทองคำมีทั้ง voucher ต่างๆ เพื่อเป็นน้ำจิตน้ำใจและได้ร่วมสำหรับการสนับสนุน Top News ต่อไป Top News ยังคงยืนหยัดปฏิบัติภารกิจปกป้องสถาบันหลักของชาติ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นำเสนอข้อมูลข่าวสารความจริงอย่างจริงใจต่อท่านผู้ชมเช่นเดิมครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ